ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกับ mynaliga Channel เช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็ได้เจ้าตัว Tudor Blackbay 58 GMT มานะครับ หรือว่าชื่อรุ่นว่า 7939 G1A0NRU นะครับผม คือตัวนี้เลยนะครับ ก็ราคาป้ายอยู่ที่ 171,600 นะครับ ปี 2024 นะครับ คลิปนี้ผมอัดไปปี 2024 นะครับ ตัวเรือนและสายก็เป็น stainless steel นะครับ นี่เป็นนาฬิกาเครื่องออโต้นะครับหรืออัตโนมัตินะครับ กระจก sapphire นะครับ เป็นทรงโดมแบบวินเทจนะครับ นี่ อันนี้เนี่ยก็จะมีเข็ม GMT มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีวันที่นะครับ ซึ่งเรือนนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างเล็กกว่านะครับ เพราะว่า diameter เขาเนี่ยอยู่ที่ 39 มิลนะครับ แล้วก็ความหนาเขาอยู่ที่ 12.8 มิลนะครับ แล้วก็หัวสายเนี่ยอยู่ที่ 20 มิล เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ ข้อมือผมเนี่ยประมาณ 6 นิ้วครึ่งหรือ 6 นิ้วเนี่ยมันก็จะแบบเต็มเต็มข้อให้ดูนะครับ ถ้าเกิด 41 มิลมันก็จะแบบ oversize ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็กันน้ำ 200 เมตรนะครับ แล้วก็ใช้เครื่อง MT 5450 นะครับ สำรองพลังงานที่ 65 ชั่วโมงนะครับ สวยงามนะครับ มันก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบ Rolex coke อะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าลองดูสีที่ bezel มันจะออกแนวแบบวินเทจวินเทจหน่อยนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ฝาหลังก็เป็นฝาทึบนะครับ แล้วก็สายนี่ก็เป็นแบบ double lock นะครับ งัดแล้วก็งัดอีกทีหนึ่งนี่ Tudor นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ผมมีนะครับผมเป็นของใหม่นะครับ ครับ สวัสดีครับ